เมนูอะไรคะ
วันนี้นะคะเชฟป๊อปจะให้เด็กๆทำเมนูลาบแสนอร่อยค่ะ
โอ้โห ดูจากวัตถุดิบแล้ว วันนี้วัตถุดิบหลักคืออะไรคะเชฟป๊อป
วัตถุดิบหลักของเราวันนี้นะคะ คือหมูค่ะ แล้วก็มี
มีอะไรอีกคะเพิ่มเติมเครื่องปรุงนะคะ
ผัก มีเครื่องปรุงคือผักชีฝรั่งนะคะ มะนาว
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว หอม
หอมแด
แด
ง
งพริกป่น น้ำปลา แล้วก็
และน้ำตาลค่ะ
และน้ำตาลค่ะ
แล้วเด็กๆล่ะคะวันนี้ใคร อยากเป็นเชฟโอ้โห
เชฟปลื้ม
เชฟป๊อปมีเชฟปลื้มด้วย
มีเชฟปลื้มด้วยค่ะคุณเจนนี่
โอ้โห
โอ
วันนี้ใครจะทำไปกับเชฟนี้และเชฟป๊อปบ้างคะไหนใครเตรียมวัสดุอุปกรณ์และก็เครื่องปรุงวัตถุดิบไปบ้างโอ้โหเชฟ
้
ปลื้ม เตรียม ที่เลยมีใครเตรียมไว้บ้างคะน้องแพรไหมแล้วใครอีกเอ่ยใครเตรียมไว้บ้างคะคนที่ไม่ได้เตรียมไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูเชฟนี้และก็เชฟป๊อปสาธิตกันดีกว่านะคะว่าวิธีการทำลาบหมูแสนอร่อยเนี่ยมีวิธีการทำยังไงส่วนเชฟปลื้มนะคะเดี๋ยวขอฟังเสียงเชฟปลื้มหน่อยค่ะ อยากฟังเสียงเชฟปลื้มค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอโลเชฟปลื้ม เชฟปลื้มเปิดไมค์ด้วยครับ
คุยเร็ว ครับ
ครับ
วันนี้มาทำลาบหมู
เชฟปลื้มครับ
ครับ
เชฟปลื้มเตรียมวัตถุดิบอะไรมาบ้างครับวันนี้
หมูครับ หมูแล้วก็ น้ำตาล มะนาว
ไหนดูซิเชฟปลื้มเตรียมวัตถุดิบอะไรมาบ้าง
ครับ
โอ้ เตรียมพร้อมมาเลย
ข้าว พริกป่น
เดี๋ยวเชฟนี้ให้เชฟป๊อปดูระบบเครื่องเสียงแป๊บนึงนะคะ น่าจะมีปัญหาเรื่องระบบเสียง
ไม่ได้ยินเสียงทำดีๆเนี่ย
วันนี้นะคะเชฟนี้และเชฟป๊อปก็จะสาธิตให้เด็กๆได้ดูกันนะคะว่าเด็กๆได้เตรียมอะไรกันมาบ้าง ตอนนี้เสียงขัดข้องเล็กน้อยนะคะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เราได้จัดกิจกรรมสนุกๆให้เด็กๆกันไปนะคะ อาจจะมีติดขัดบ้างนะคะเชฟนี้และเชฟป๊อปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเชฟปลื้มกัน สักหน่อยดีกว่า เชฟปลื้มครับ
ครับ
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาสาธิตไปพร้อมๆกันเชฟปลื้มครับเชฟปลื้มไปศึกษามาแล้วใช่ไหมว่า อันดับแรกต้องใส่อะไรบ้าง
มีหมูครับ
แล้วเดี๋ยวนะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเชฟของคุณครูนะคะ
เดี๋ยวหยุดแชร์ก่อน
เดี๋ยวเราเตรียมตัวกันให้พร้อม ก่อนที่จะ ลงมือนะคะเชฟนี้และเชฟป๊อปจะสาธิตให้ดูเดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ ยังจำกันได้ไหมเอ่ยปรบมือ3 ครั้งครึ่งนะคะ เดี๋ยวเชฟป๊อป จะเปิดหน้าจอเลย เปิดหน้าจอแบบแชร์แล้วก็แชร์เรา
คือหยุดแชร์
เดี๋ยวเรารอเชฟป๊อปสักครู่นะคะวันนี้สัญญาณอาจจะขัดข้องเนื่องจากมีคนใช้อินเทอร์เน็ตเยอะแยะเลยนะคะ เชฟป๊อปคะ อันดับแรก ที่เราจะสาธิตให้เด็กๆดูนะคะโอ้เชฟปลื้มใส่ หมวกแล้วเราต้องขั้นตอนแรกเราต้องทำยังไงกันคะเชฟป๊อป
ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆหยิบหมูมาค่ะ นี่หมูของเราคือหมูที่เอาไปลวกแล้วนะคะ
เราต้องเอาไปลวกก่อนใช่ไหมคะเชฟป๊อปเดี๋ยวเราจะต้องสาธิตก่อนวันนี้เราใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า
ใช่ค่ะ
ง่ายๆที่บ้านนะคะเราบ้านใครมีหม้อเล็กๆแบบนี้ก็จะสะดวกหน่อยนะคะเราก็จะเปิดไฟก่อนแล้วก็เอาหมูสับลงไปในหม้อนะคะ แล้วก็เราก็จะทำการลวกหมูก่อนนะคะให้หมูสุกนะคะ หม้อแบบนี้ก็จะสะดวกหน่อยนะคะว่าเด็กๆอาจจะไม่ต้องใช้ไฟฟ้า มากนักนะคะแล้วก็เวลาเด็กๆทำก็ระมัดระวังความปลอดภัยด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะหมูของเชฟป๊อปเป็นยังไงบ้างเอ่ย โอ้เชฟนี้อยากให้เด็กๆได้กลิ่นของหมูมากเลย ตอนนี้เชฟปลื้มก็กำลังทำไปด้วยนะคะ โอ้ เดี๋ยวโชว์ให้เด็กๆดูหน่อยสิคะ ว้าวโอ้มีควันพวยพุ่งออกมาเลย เดี๋ยววันนี้เชฟนี้จะเป็นผู้ช่วยเชฟป๊อปแล้วกันนะคะ หอมมากๆเลย นะคะอุ้ยมีน้องมารินกำลังเตรียมช้อนแล้วอู้หอมแล้วค่ะเชฟป๊อปน่าจะได้ที่แล้วนะคะถ้าอย่างนั้นเราปิดไฟกันก่อน
โอ้
เชฟป๊อปคะแล้วเราจะใส่เครื่องปรุงอะไรคะที่จะให้รสชาติ
เราก็จะใส่น้ำตาลค่ะ นี่น้ำตาลของเรานะคะ
ใส่น้ำตาลนะคะ
ค่ะ
เชฟป๊อปใส่ลงไปเลย
นี่เราจะใส่น้ำตาลไปนะคะ
ถ้าไม่มีน้ำตาลทรายเด็กๆคิดว่าจะใส่อะไรแทนได้บ้างคะ ใครพอจะบอกคุณครูได้บ้างคะ มีอะไรบ้างเอ่ยที่ให้รสชาติหวานแทนน้ำตาลได้บ้าง ใครพอจะบอกคุณครูได้บ้างคะคุณครูเลยค่ะ โอ้ บางคนกำลังทำเลย ใส่น้ำตาล นะลำดับต่อไปถ้าเราอยากจะให้มีรสชาติเค็มต้องใส่อะไรคะ ใครบอกคุณครูได้เปิดไมค์และตอบเลยค่ะ ถ้าอยากให้มีรสชาติเค็มต้องใส่ น้ำปลา ถ้าอย่างนั้นเราใส่น้ำ
เอาไปเพิ่มเส้น
ปลาไปพร้อมๆเลย เด็กๆนะคะใครทานเผ็ดได้บ้างเอ่ย ใครทานเผ็ดถ้าอย่างนั้นเราต้องใส่อะไรคะบอกคุณครู
เราต้องใส่พริกป่นนะคะ เด็กๆ ใส่ของเด็กๆอาจจะใส่เล็กน้อยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติ ให้มันกลมกล่อมนะคะ ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวเด็กๆจะเผ็ดเอานะ นี่ก็ใส่เยอะเลย
โอ้สีแดงน่าทานจังเลย ค่ะเชฟ ตอนนี้มีรสชาติหวานเค็มแล้วก็เผ็ดแล้ว อีกรสชาติหนึ่งล่ะคะ ใครพอจะบอกคุณครูได้บ้างเอ่ยว่าเราต้องใส่อะไรที่เด็กๆไปค้นคว้ามาแล้วพี่ดิมคะ พี่ดิมเปิดไมค์หน่อยค่ะ พี่ดิมคะ ถ้าเราตอนนี้ขาดอีกรสชาติหนึ่งเราต้องใส่อะไรคะมะนาวใช่แล้วค่ะถ้าอย่างนั้นเราก็ใส่ น้ำมะนาวลงไปนะคะนี่ก็คือมะนาวที่ยังไม่ได้คั้น ก็จะใส่มะนาวลงไป ลำดับ ต่อไปนะคะก็จะใส่อะไรคะเจ๊ป๊อป
ข้าว
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วแล้วก็
หอมแดงค่ะ
หอมแดงให้อย่างนั้นนะคะเชฟนี่ช่วยเชฟป๊อปให้เข้าให้หอมแดงไปก่อนใส่แล้วก็คลุกคลุกคลุกกันนะคะ ตอนนี้นะคะมีเชฟหลายคนเลยเชฟมารินเชฟปลื้มเชฟ ใช่ไหมเชฟดีมกำลังคลุกใหญ่ เลยนะคะแล้วเราก็จะคลุกคลุกคลุกเขาให้เข้ากันนะคะต่อจากนั้นเราก็จะใส่
ข้าวคั่วนะคะเด็กๆเราใส่ข้าวคั่วไปเลยค่ะ
โอ้หอมจังเลยค่ะเชฟป๊อป แล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันใช่ไหมคะโอ้โห
แล้วที่หัว
ใช่ค่ะ
หอมมากเลยค่ะ โอ้ คนที่ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวนี้เด็กๆเห็น
เราเรียกแล้ว นี่พี่
เชฟป๊อปและเชฟนี้สาธิตไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ไปทำกันให้คุณพ่อคุณแม่และสิ่งสุดท้ายแล้วนี่คืออะไรคะ
ผักชีฝรั่งค่ะ
ไม่ทำนะ
หรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่าผักชีด้วยนะคะก็จะใส่ลงไปเด็กๆเคยเห็นเชฟไหมคะสาธิต
เอาให้ไปต้องได้ ลูกกับบ้านลูกแดงตอนนี้นะ
เห็นนะคะ ใครทำได้โอ้เชฟดีมทำเหมือนกันเลย
ตัวพี่เจนี่ก็พี่เตี้ยอันนี้ก็พี่เตี้ย
เราก็จะใส่ผักชีไปด้วย
ปิดไมค์ยังลูกไม่เป็นไมค์ดีครับเป็นไมค์ก่อน
โอ้ ตอนนี้กลิ่นหอมเลยนะคะ ตอนนี้เชฟป๊อปก็ คลุกเคล้าเข้ากันเรียบร้อยแล้วโอ้โหเชฟป๊อปคะไหนเชฟป๊อปลองตัดโชว์ให้เด็กๆดูหน่อยสิคะ ว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะ
นี่ของเชฟป๊อปก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันดีกว่านะคะ
หอมมากๆเลยค่ะ โอ้ของเชฟปลื้มกำลังขมักเขม้นทำใหญ่เลย ของเชฟดีม เชฟนี่เห็นเชฟดีมชิมแล้วนะคะ เชฟดีมคะ เชฟดีมรสชาติของเชฟดีมเป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้างคะเชฟดีมเปิดไมค์เลยค่ะ ว้าวน่าทานจังเลย
เต็มเลยครับ
อะไรนะคะ
เต็มเลยครับ
เค็มนะคะ
ใช่ครับ
ทำไมเค็มนะคะของเชฟดีม เชฟดีมใส่อะไรเยอะจนเกินไปหรือเปล่าคะ
น้ำปลาครับ
อ๋อน้ำปลา
ใส่น้ำปลาเยอะ
แล้วเราจะแก้ไขได้ยังไงดีนะเชฟดีม
ใส่น้ำมะนาวครับ
โอ้พี่บอกว่าใส่น้ำมะนาวถ้าอย่างนั้นลองดูนะคะว่าใส่น้ำมะนาวแล้วเป็นยังไงเชฟป๊อปคะ หอมจังเลยค่ะเดี๋ยวเชฟนี่ให้เชฟป๊อปทำเองชิมเองดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไง เชฟป๊อปลองชิมดูก่อนนะคะ เป็นยังไงคะเชฟป๊อป
อร่อยมากเลยค่ะเชฟ
โอ้ อร่อย ของเด็กๆล่ะคะโอ้ของเด็กๆล่ะคะ รสชาติเป็นยังไงใครลองชิมแล้วไหนลองบอกคุณครูหน่อยสิคะ ของเชฟปลื้มเชฟปลื้มโอ้ยกโป้ให้เลยไหนของเชฟปลื้มรสชาติเป็นยังไงคะ
อร่อยครับ
อร่อยรสชาติอร่อยของเชฟปลื้มมีรสอะไรบ้างคะ
เปรี้ยวเปรี้ยวครับ
รสเปรี้ยวรสอะไรคะ
เค็มครับ
เค็มและรสอะไรคะ
หวานกับ
เผ็ด
เผ็ด
หวานครับ โอ้อร่อยมากเลยใช่ไหมโอ้กินไม่หยุดเลย คนต่อไปเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนทำเองกินเองเอาเชฟมารินบ้าง เชฟมาริน เชฟมารินคะ ของเชฟมารินรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยเชฟมารินใส่อะไรลงไปบ้างคะไหนลองเล่าให้เชฟนี่ฟังหน่อยสิคะ
ใส่น้ำปลาแล้วก็ผัก
มะนาว
แล้วก็มะนาวแล้วก็ผักชีลาวค่ะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำตาลแล้วก็
เก่งมากๆเลยค่ะ อร่อยนะคะต่อไป ขอไปที่เชฟคนนี้หน่อยกำลังขมักเขม้นอยู่เลย เชฟแพรไหมคะ เชฟแพรไหม
ว่า เป็นไหม
ทานไม่หยุดเลยแสดงว่ารสชาติเป็นยังไงคะ
อร่อยค่ะ
เชฟแพรไหมใส่วัตถุดิบอะไรลงไปบ้างคะ
มีหมูหัวหอม
หมูหัวหอมค่ะ
แล้วก็ต้นหอมมะนาว
ค่ะ
แล้วก็ต้นหอมมะนาวค่ะ
แล้วอะไรอีกคะ ค่ะ
แล้วก็ข้าวคั่วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กะพริกป่นค่ะ
ค่ะรสชาติของเชฟแพรไหมมีรสชาติอะไรบ้างคะ
เปรี้ยวนิดนึง
เปรี้ยวนิดนึงค่ะ
เปรี้ยวนิดนึงแล้วมีรสชาติอะไรอีกไหมคะ
อร่อยค่ะ
รสชาติอร่อยโอ้ถ้าอย่างนั้นเชฟนี่ไม่ขัดจังหวะเชฟแพรไหมแล้วล่ะเชฟแพรไหมคงอยากทานฝีมือตัวเองมากๆเลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
อย่าลืมแบ่งให้คนข้างๆด้วยนะคะเอาต่อไปคนต่อไปกำลังคลุกใหญ่เลยเชฟ เทียนสาค่ะเราไปสัมภาษณ์เชฟเทียนสากันดีกว่านะคะเชฟป๊อปเดี๋ยวให้เชฟป๊อปสัมภาษณ์เชฟเทียนสาบ้าง
เชฟเทียนสา หุยกำลังทำอยู่เลย เสร็จหรือยังคะ มาเปิดไมค์ด้วยค่ะ
โอ้น่าจะยังไม่เสร็จนะคะเชฟป๊อปกำลังทำอยู่
กำลังทำอยู่เลย
ทิวลิกนะทีนี้เอาคนเลย คนเลย คนกันเลยเอา
ครับ ครับเชฟนี่
คนน้องทิวลิกน้องทิวครูเลยอนุบอกคนบอกคุณครูเลย
เทียนสา
คนน้องเอาเป็นครู
เชฟเทียนสากำลังใส่วัตถุดิบอะไรอยู่คะนั่นน่ะ
ใส่เลยบ่เดียว
โอ้ชิมแล้ว
หัวหอม
หัวหอมค่ะ คุณครูค่ะน้องมีข้าวเหนียว
อร่อย หัวเลย
ค่ะอร่อยมากเลยค่ะอร่อยจริง
แสดงว่าเด็กของเราเป็นเชฟมือหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ
แสดงว่าต้องไปประกวดเชฟกระทะเหล็กได้นะคะเชฟป๊อป แต่ใครอยากไปเป็นเชฟบ้างโตขึ้นใครอยากเป็นเชฟบ้างคะ
จะใส่
เดี๋ยวเราไปคุยกับคนที่เรารอดูเราสาธิตแล้วก็ค่อยแบบไปทำบ้างดีกว่า อยากคุยกับน้องเพลงค่ะน้องเพลงเปิดไมค์อยู่ค่ะ น้องเพลงคะ น้องเพลง
อะไรคะ
เมื่อสักครู่นี้น้องเพลงเห็น เชฟนี้และเชฟป๊อปสาธิตไปแล้วเชฟน้องเพลงอยากเป็นเชฟเพลงบ้างไหมคะ อยากทำไหมคะ ถ้าอยากทำนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้เชฟเพลง เป็นเชฟนะแล้วชวนคุณแม่นะคะทำนะแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อไปคุยกับน้องก้าวบ้างดีกว่า น้องก้าวคะ น้องก้าว น้องก้าวคะเปิดไมค์หน่อยค่ะ โอ้โหบรรดาเชฟของเรานะคะทานอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ น้องก้าวครับ น้องก้าว อยากทำไหมคะ น้องก้าวเคยทานลาบไหมคะ ไม่ได้ยินเสียงไม่เป็นไรนะคะน่าจะขัดข้องเอาอย่างนี้ดีกว่าเชฟป๊อปค่ะวันนี้ เราคงจะต้องให้เด็กๆได้ไปอร่อยอร่อยกับ เมนู ลาบหมูแสนอร่อยกันแล้วล่ะเพราะเด็กๆกำลัง ชิมแล้วก็ชื่นชมกับฝีมือตัวเองกันใหญ่เลยนะคะ เชฟนี้แล้วก็เชฟป๊อปนะคะต้องขอขอบคุณนะคะสูตรในการทำลาบหมูจากเชฟปลื้มนะคะที่ส่งมามีเชฟเพียรสาก็ส่งมาด้วยนะคะ เป็น วิธีการทำแล้วก็มีเครื่องปรุงเมนูเรียบมีวัตถุดิบอะไรเรียบร้อยเลยนะคะเดี๋ยวสามารถที่จะไปดูได้นะคะคนอื่นๆก็สามารถไปดู ส่วนผสมนะคะวิธีการทำได้จากกลุ่มไลน์นะคะที่เพื่อนๆได้แชร์ส่งมาให้นะคะถ้าอย่างนั้นวันนี้เชฟนี้แล้วก็เชฟป๊อปก็คงไม่ ขัดเวลาของเด็กๆแล้วล่ะเพราะว่าเด็กๆอยากทานฝีมือตัวเองมากๆเลยถ้าอย่างนั้น สำหรับวันนี้เชฟนี้และก็เชฟป๊อปนะคะก็คงต้องสาธิตวิธีการทำลาบหมูแสนอร่อยให้เด็กๆได้ดูเพียงแค่นี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะสัปดาห์หน้านะคะถ้าอย่างนั้นอย่าลืมนะคะเด็กๆไปเที่ยววันเด็กก็ต้องระมัดระวังนะคะพรุ่งนี้เป็นวันเด็กแล้วนะคะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนจากกันเด็กๆจำคำขวัญวันเด็กได้ไหมคะ ใครจำได้บ้างเอ่ย ไหนเปิดไมค์แล้วพูดตามคุณครูก็ได้ค่ะใครจำได้พูดให้คุณครูฟังหน่อยเดี๋ยวก่อนจากกันคุณครูลืมไปแล้ว
น้องแพรใหม่ได้
น้องแพรไหม
น้อง
ไหนคำขวัญวันเด็กมีว่ายังไงคะจำได้ไหมรู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อ เด็กๆเปิดดูค่ะ
ครูคิด
ฟังก่อน
ชอบ
รับผิดชอบ
รอบค อบ
ต่อ
ค่ะอย่าลืมนะคะพรุ่งนี้ถ้าเด็กๆไปเที่ยววันเด็กนะคะ
รับผิดชอบ ต่อสังคมค่ะ
สวมหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็เว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วันจันทร์นะคะ ขอให้เด็กๆอร่อยอร่อยกับเมนู
ลาบแสนอร่อยของเชฟทุกคนเลยนะคะ
และเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้เชฟนี้และเชฟป๊อปบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย
สวัสดีค่ะ ฉัน
สวัสดีค่ะ
เธอเจอกันใหม่เป็นอย่างไร
สวัสดีค่ะ
สบายดี ฉันเธอเจอกันอีกทีสบายดี
สวัสดี
อร่อย
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ขอชิมหน่อยนะคะเชฟป๊อป
ได้เลยค่ะเชฟนี้
ค่ะ
น้องมาริน
อร่อย
อร่อยวะ
ไป